น้องมาเดี๋ยวช่วยเอากอดกอดรักรักเดี๋ยวช่วย
ไม่ไม่หรอกลูกมันไม่เก่งเลยคนเก่งจะดอมีเฮคนเก่งเนี่ย
ใช่ล้างมือแม่
ไม่เป็นไรลูก
ยังเลยค่ะลูก
เดี๋ยวคุณยาย
คุณยายจะฉีดคุณยายคุณยายจ๋าฉีดแบบนี้นะคะ ไม่เก่ง
เออ โอ้มีเฮคนเก่งตัวนี้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เดี๋ยว
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเห็นไหมล่ะแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮดูคุณยายฉีดด้วย
ยายร้องไห้เหมือนมีเฮ
นี่นี่ดูคุณยายก็ฉีด นี่ดูคุณยายก็ฉีด
ฉีดแป๊บเดียวอยู่
เห็นไหม ขอบคุณค่ะ คุณหมอด้วย มีเฮขอบคุณค่ะ
เฮจะเล่นเหรอคะเฮจะเล่นเฮจะเล่น จะเล่นไปไหน
ค่ะ
ตาเต็มนี่แต่ว่าเฮจะเล่น มาเลย
น้ำตาเต็มตาแต่ว่าเล่นเสยดิ
โอ้ยจะปีนเองเหรอคะ
เอา
กระเป๋าก็ได้ลงมาเลย
อยู่น้ำจ้อยนี่กระเป๋านี่